หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ท่านประธานจะมาเปิดงานประมาณ 9 โมงเช้า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา จะเป็นกิจกรรมในการมอบตัวเป็นศิษย์เลย ถวายตัวเป็นศิษย์กับพระพุทธเจ้าก่อน กับพระอาจารย์ก่อน หลังจากนั้นก็จะอาราธนาศีลห้า รับศีลจากพระอาจารย์ เสร็จแล้วพระอาจารย์ก็จะนำพาสวดมนต์ อธิษฐานจิต ทำสมาธินะคะ หลังจากที่ทำสมาธิเสร็จแล้วก็จะแผ่เมตตานะ เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วนะ ท่านประธานในพิธีก็จะเดินทางมาทำพิธีเปิด เมื่อเปิดเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กิจกรรมธรรมะบรรยายต่อไป เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเค ถ้าโอเคแล้ว ผู้ชายนั่งท่าเทพพระบุตร นั่งเทพบุตร นั่งแบบไหน เหมือนนั่งพระเทพบุตรเป็นยังไง ทุกคนจะต้องรักษาป้ายชื่อ ป้ายชื่อนี้มีมูลค่ามาก หายป้าย 20 บาท ขาดถือว่าไม่รักษาป้ายชื่อนี้ ถ้าขาดทุกกรณีต้องจ่าย 100 บาท หายจ่าย 50 ขาดจ่าย 100 นะคะ และมาขอคืนนะ สมมติว่าต้องการให้คุณครูออกให้ใหม่ จ่าย 20 บาท โอเคนะคะ ดังนั้นป้ายชื่อเป็นตัวบอกบุคลิกของเรานะ บอกบุคลิกของเรา สิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้คือป้ายชื่อห้ามขาดและห้ามหายนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์นะคะ อ้าว วันนี้เรามาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดังนั้นนะคะให้เราตั้งใจ นักเรียนชายนักเรียนหญิงประนมมือไว้ระหว่างอก ให้งามที่สุดตั้งตัวตรง นั่งหลังค่อมไม่ได้นะคะ ต้องตั้งตัวตรง หันหน้าหาพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ขอนักเรียนที่น่ารัก จงกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหัง สัมมา ดังๆโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ดังๆ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบงามๆเสียงดังกว่านี้อีก สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ กราบงามๆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบงามๆตัวแทนชายหญิงถือพานดอกไม้ไว้ระหว่างอก ยกพานดอกไม้ขึ้นไว้ระหว่างอก นักเรียนชายนักเรียนหญิง กล่าวตามดังๆตามข้าพเจ้า เอเตมะยังพันเต เสียงไม่ดังเลย เอเตมะยังพันเต สุจิระ ปรินิพ พุตตัม ปิตัง ภควันตัง สารนังคัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆัญจะ พุทธมามกา ติโน สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้นเสด็จ ปรินิพพาน ไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้า ทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้นับถือ พระพุทธเจ้า เป็นสรณะสูงสุด ขอเชิญตัวแทนชายหญิงลุกขึ้น เดินไปด้วยอาการสงบนะคะ ค่อยๆเดินไปแล้วก็ถวายดอกไม้แด่พระอาจารย์ ยกให้ท่านด้วยความนอบน้อม ตัวแทนกราบ3ครั้งพร้อมกันลูก หนึ่ง สอง สามผู้ชายรีบไปเล่นกีฬาหรือเปล่ากราบใหม่สิหนึ่ง พร้อมกันสอง กราบสาม ลุกขึ้นแล้วก็ถอยกลับมาเข้าที่เดิม อย่าลืมว่า พวกเราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะเป็นหมู่คณะ ขอเชิญนักเรียนที่น่ารักอาราธนาศีลห้าดังๆพร้อมกันสิ มะยังพันเต ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามพระอาจารย์พร้อมกันดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตั
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ ค่ะลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์ได้เข้าสู่กระบวนการ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานภาวนาเป็นลำดับต่อไป
ก็ขอให้เราทั้งหลาย นั่งท่าเทพบุตรนั่งท่าเทพธิดาทั้งหมด คุกเข่าขึ้นครับนะไหนลองดูสิ เยาวชนค่ายพุทธบุตรค่ายธรรมะ พวกเราลืมหรือยังว่าผู้ชายต้อง นั่งท่าอะไรครับ นั่งท่าเทพบุตรผู้หญิงนั่งท่าอะไร นั่งท่าเทพธิดาไหนนั่งให้ถูก ไหนเทพธิดาแบบไหนครับต้องนั่งแบบไหนมืออยู่ตรงไหน ไหนดูสิ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดูซิว่าคนไหนทำผิด